สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมเปี๊ยะนะคะ ซึ่งขนมเปี๊ยะจะมีส่วนประกอบของแป้ง วันนี้เราจะมาผสมแป้งก่อน ก็คือหลักๆเขาจะมีแป้งชั้นนอกแล้วก็แป้งชั้นในนะคะ แป้งชั้นนอกจะเริ่มจากแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ น้ำมันพืช อันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า ส่วนตัวของแป้งชั้นนอก ก็จะมี เป็นแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็เนยขาวนะคะ เรามาเริ่มที่ การผสมแป้งชั้นนอกก่อนดีกว่านะคะ ผสมแป้งชั้นนอก เราจะเอาส่วนของของเหลวผสมก่อนนะคะ ก็คือน้ำ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง กับเกลือนะคะ น้ำตาลไอซิ่งกับเกลือเราผสมกันไว้เรียบร้อยแล้ว และในตอนนี้ ส่วนผสมต่างๆ เราได้ชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราส่วนพิมพ์ทิ้งไว้ให้ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูได้นะคะ ก็ เอาน้ำน้ำนะคะ ผสมกับน้ำตาลไอซิ่งกับเกลือให้ละลายก่อนนะคะ คนให้ละลายดีก่อน พอน้ำตาลกับเกลือ เข้ากันละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่น้ำมันไปได้เลยนะคะ อันนี้ถ้าใครจะทำแป้งที่มีสีนะคะ ให้ผสมส่วนของสีไปในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ผสมของเหลวนะคะ เนื้อสีจะได้กระจายดีไม่จับเป็นก้อนนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของแห้งนะคะ อันนี้ไม่ได้ร่อนไว้ก่อนนะคะ ก็ ขี้เกียจทำหลายขั้นตอน เราก็จะมาร่อนตอนที่เราผสมเลย ถามว่าไม่ร่อนได้ไหม ไม่ร่อนก็ได้ค่ะ แต่ ก็คือบางทีแป้งเราไปซื้อมามันอาจจะเป็นแป้งที่นานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าร่อนแป้งมันจะทำให้ แป้งไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ โอเค เราก็จะมาคนให้เข้ากันก่อน พอเขาเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะคะ ก็สามารถเอามือนวดได้เลย อันนี้ทำขนมเปี๊ยะเราไม่จำเป็นต้อง อ่านวดในเครื่องนวดแป้งก็ได้นะคะ เราแค่ให้มันเข้ากันเล็กน้อยแค่นี้ค่ะ แค่ปั้นได้ พยายามเอาแป้งกวาดตรงบริเวณขอบอ่างของเราให้หมดนะคะ อันไหนที่มันติดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อเขาเริ่มเข้ากันดีแล้ว เราก็ เราก็จะมานวดนะคะ นวดสักประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เขาเข้ากัน อ่า ก็คือส่วนของแป้งนอกเขาจะได้ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ เวลารีดจะไม่ขาดง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ กดลง ดันออกแล้วก็ดึงเข้ามา กดลงไปดันออกแล้วก็ดึงเข้ามานะคะ โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็จะพักแป้งไว้ ใส่ถุงพลาสติกคลุมไว้หรือว่าจะใส่แรปไว้ก็ได้นะคะ จะเอาแรปห่อไว้ได้ โอเค อันนี้จะเป็นส่วนของแป้งชั้นในนะคะ แป้งชั้นในก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ กวาดให้หมด แล้วก็เนยขาวนะคะ ถ้าไม่อยากให้ติดมือ เราก็เอาแป้ง โปะๆตรงเนยขาวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยคลุกค่อยคนให้เข้ากัน เดี๋ยวขอตัวไป คลุกส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้ว แป้งชั้นในจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะ เขาจะไม่ได้ติด ติดกันนะคะ เขาจะออกร่วนๆหน่อยนะคะ เขาก็จะออกร่วนๆหน่อย อันนี้เราก็จะมาแบ่งแป้งก่อนนะคะ เมื่อเราผสมแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแบ่งแป้ง อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีตาชั่งนะคะ สูตรนี้ แป้งชั้นในจะใช้ประมาณ สิบสี่ กรัมนะคะ ส่วนแป้งชั้นนอกจะใช้ประมาณ สามสิบห้า กรัมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีตราชั่งนะคะ เราก็จะตัด เราก็จะมาคลึงยาวๆนะคะ คลึงแป้งให้ออกให้เป็นยาวๆ เพื่อที่เราจะได้แบ่งแป้งได้ง่ายนะคะ ก็กะกะเอา ก็ตัดครึ่งก่อนนะคะ ทำแป้งให้เป็นสิบชิ้นเท่ากันนะคะ นะคะ จะได้สิบชิ้น และ แป้งชั้นใน แป้งชั้นนอกก็ทำเหมือนกันนะคะ แป้งชั้นนอกเขาก็จะมีความยืดหยุ่นหน่อยหนึ่ง แป้งชั้นนอกเราก็จะมาแบ่งเป็นสิบส่วนเหมือนกันนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นวิธีที่เราไม่มีตาชั่งนะคะ ก็กะกะเอา คือจริงไม่จำเป็นต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ อันนี้ก็ตัดครึ่งก่อน เพื่อที่จะได้แบ่งง่าย ประมาณนี้นะคะ สิบก้อน แต่ถ้าชั่งนะคะ แป้งชั้นนอกจะ สามสิบห้า กรัม แป้งชั้นในประมาณ สิบสี่ กรัมนะคะ อันนี้เมื่อเราแบ่งแป้งชั้นนอกแป้งชั้นในเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะมาปั้นนะคะ เอาแป้งชั้นนอกกับแป้งชั้นใน แป้งชั้นนอกห่อแป้งชั้นในไว้นะคะ ทำอย่างนี้ไปจนเสร็จสิบก้อนเลยนะคะ